สวัสดีค่ะ SP Family พรพรคลิปนี้มากับ ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไทวาผัดซีอิ๊วหมูค่ะ นี่ค่ะใช้ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไทวาตรามังกรคู่ตัวนี้ค่ะ ก็ ก่อนที่จะทำเราไปแช่น้ำก่อนนะคะ แล้วก็ตั้งน้ำให้เดือด นำแผ่น ก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ที่เราแช่น้ำแล้วลงมาลวกค่ะ นี่ แล้วก็ลวก ให้แผ่นสุก พอสุกแล้วก็จะใสๆนะคะ แผ่นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ที่สุกแล้วใสแล้วเราก็ตักขึ้นจากน้ำที่เราลวก เอาใส่ในน้ำแช่ไว้ก่อนค่ะ นี่เตรียมเสร็จเรียบร้อยวัตถุดิบที่จะใช้แผ่นเซี่ยงไฮ้ไทวาที่เราลวกแล้ว หมูสามชั้นสไลด์ค่ะ ผักกะหล่ำปลี อันนี้ผักตามชอบนะคะ ไข่ แล้วก็กระเทียมค่ะ เครื่องปรุงนะคะ เครื่องปรุงในการผัดก็ง่ายๆค่ะ ซอส หอยนางรม ซอสปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงปรุงรส ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วดำด้วยนะคะ เป็นซีอิ๊วดำหวานค่ะ ก็น้ำมันพืชนะคะ เริ่มต้นจากตั้งกระทะเปิดแก๊สใส่น้ำค่ะ เราจะลวนหมูสามชั้นกันก่อนค่ะ ใส่น้ำเพื่อที่จะดึงให้น้ำมันที่อยู่ในตัวหมูสามชั้นออกมาค่ะ ก็ลวนไปเรื่อยๆให้ เขาเริ่มแห้งน้ำมันที่อยู่ในหมูสามชั้นก็จะออกมาค่ะ ก็ได้ประมาณนี้นะคะ น้ำมันหมูสามชั้นออกมา น้อยเกินค่ะ ก็เราใช้ปริมาณน้อยนะคะ ทำกินคนเดียวค่ะ ก็เติมน้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วก็น้ำไข่ค่ะ เอาไข่ลงไปรอให้ไข่ขาวเซ็ตตัวนะคะ อีกข้างหนึ่งของหมู แล้วก็นำกระเทียมค่ะ กระเทียมเจียวให้พอมีกลิ่นหอมขึ้นมาก่อนค่ะ เสียงน้องแมว เนี่ยค่ะ พอกระเทียมที่เราเจียวหอมได้ที่แล้วเราก็คนคลุกเคล้ากันเลยค่ะ เป็นการผัดนะคะ กระเทียมหมูสามชั้นสไลด์แล้วก็ไข่ค่ะ ผัดคนคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ได้ประมาณนี้เราก็นำเส้นที่เรา เส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไทวาที่เราแช่น้ำแล้วก็ลวกแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้ เรามาลงผัดคลุกเคล้าไปด้วยกันค่ะ แล้วก็ ใส่ซีอิ๊วลงไปนะคะซีอิ๊วดำหวานวันนี้จะทำเป็นเมนูผัดซีอิ๊วค่ะ ใส่ซีอิ๊วดำหวานลงไปแล้วเราก็ผัดคลุกเคล้านะคะ นี่ให้ซีอิ๊วดำหวานเคลือบกับเส้นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ของเรานะคะแผ่นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ เสร็จแล้วเราก็ใส่เครื่องปรุงตามชอบเลยค่ะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าเครื่องปรุงค่ะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยเป็นการล้างถ้วยเครื่องปรุงค่ะ แล้วก็ผัด ทำแบบ ง่ายๆค่ะ มีแผ่นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไทวาติดบ้านไว้ก็สะดวกเลยค่ะ ผักอันวันนี้มีกะหล่ำปีก็ใส่กะหล่ำปีใครจะเลือกใส่ผักอะไรก็ได้นะคะ จะเป็นคะน้าจะเป็นข้าวโพดอ่อนหรือจะเป็นผักที่ เราชอบกินก็ใส่ได้เลยค่ะเป็นการผัดซีอิ๊ว ได้ประมาณนี้ค่ะเสร็จเรียบร้อยปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ นี่นะคะเตรียมจานตักใส่จานอันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยพร้อมที่จะกินกับการทำก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไทวาผัดซีอิ๊ว ทำแบบง่ายๆในแบบของ SP Family พรพรนี่ค่ะเอามาให้ดูกันอีกรอบนึง ใช้แผ่นก๋วยเตี๋ยวเซี่ยงไฮ้ไทวาตรามังกรคู่ตัวนี้ค่ะ แล้วเราก็เสิร์ฟพร้อมกับพริกป่นนะคะ หรือใครจะปรุงรสชาติอีกรอบหนึ่งก็อันนี้ตามใจคนกินเลยค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ